อืม มีคนบอกว่าสั่งถั่วดำได้ทุเรียนไหมมึงจะแดกหรือเปล่าล่ะไอ้เคมึงแดกกูก็ส่งให้มึงได้ ถ้ามึงจะแดกกูก็ส่งให้มึงได้ไอ้อ้วนมึงจะแดกหรือเปล่า กูทำได้ถั่วดำกูก็ทำได้มึงไม่ต้องมาเกรียนกูค่ะกูขายของอยู่ ทางคนคนเดินทางหมาหมาเดิน เออ ทางคนคนเดินค่ะทางหมาหมาเดินค่ะ นะคะ มึงก็ขายของกูก็ขายของ มึงก็ขายของถ้าเวลามึงขายของแล้วมีคนไปไปปั่นมึงแบบเนี้ย เวลามีคนไปปั่นมึงแบบเนี้ยมึงชอบไหมกูถามมึงสิ มึงชอบเปล่า มึงมันไม่โตนะสมองมึงควรจะโตได้แล้ว คนเรามันต้องรู้จักแยกแยะสิ กูไม่เคยมีปัญหากับมึงค่ะ กูมีปัญหากับผู้นำประเทศ มึงเข้าใจไหมเนี่ย ไม่มันคิดว่ามันมาคอมเมนต์แบบนี้แล้วแบบดิฉันจะไม่กล้าตอบมันไง มึงจะรักใครชื่นชอบใครกูไม่เคยไปก้าวล่วงนะการเมืองเนี่ยถ้าเป็นชาวบ้านทั่วไปเรามีสิทธิ์ที่จะชื่นชอบใครก็ได้ มึงจะโปเพื่อไทยกูไม่เคยมีปัญหากับมึงเลยมึงจะโป เสื้อแดงโปเพื่อไทยได้หมดเลยมันเป็นสิทธิเพราะเราคือชาวบ้านคนหนึ่ง เป็นพลเมืองเรามีหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงเท่ากันมึงกับกูมีหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงเท่ากันเข้าคูหากาใครชอบใครชื่นชอบใครมีสิทธิ์ที่จะกา แต่ประเด็นคือถ้ากูไม่ชอบเพื่อไทยกูไม่ชอบไม่ใช่กูไม่ชอบเพื่อไทยสิกูไม่เห็นด้วยกับนโยบายหรือพฤติกรรมบางอย่าง ของนายกรัฐมนตรีของประเทศกูมีสิทธิวิพากษ์วิจารณ์ได้ในฐานะพลเมืองคนหนึ่งกูกับมึงเสียภาษีเท่ากันกูอาจจะเสียมากกว่ามึงอีกเพราะกูเสียภาษีปีหนึ่งเป็นล้าน อันนี้พอกูมาวิพากษ์วิจารณ์นายก มึงด่ากูแล้วไม่รู้สี่รู้แปดมึงด่ากูแล้ว ใส่ร้ายใส่ความกูอีกกูบอกว่าให้มึงยืนยันมาถ้ามึงมีหลักฐานน่ะ พิมพ์แล้วเอ่ยชื่อกูกูจะฟ้องมึงแล้วเดี๋ยวไปพิสูจน์กันในศาลว่าไอ้สิ่งที่มึงพิมพ์มึงว่ากูเป็นข้อเท็จจริงหรือว่าเป็นการใส่ความ มึงก็ไม่พิมพ์ มึงก็ไม่พิมพ์ กูไม่ใช่ว่ากลัวกูไม่กลัวหรอกกูเป็นคนจริงไม่งั้นกูไม่มานั่งอยู่ในจุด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 นี้ได้หรอก เออ ไอ้ที่มึงพิมพ์พิมพ์ว่ากูไว้อะมึงอย่าคิดว่ากูจะแบบเฉยๆนะกูไม่ได้เฉยกูให้ทนายเก็บข้อมูลหมด กูเพียงแต่ว่าลึกๆกูก็เวทนาสงสารมึงแค่นั้นแหละคนมันเคยดีกันมันจำเป็นต้องมาผิดใจกันเพราะว่าแค่ว่าวิจารณ์นายกรัฐมนตรีหรือเปล่ากูถามมึงหน่อยสิถ้ามึงมีสมองคิดอะ กูจำเป็นต้องไปคิดว่ามึงเป็นศัตรูกูไหมกูไม่เคยคิด คนเคยรู้จักกัน อันนี้มึงไม่แยกแยะเลยแค่กูวิพากษ์วิจารณ์นายกรัฐมนตรีด่ากูสาดเสียเทเสียใส่ร้ายใส่ความกู เพื่อ เพื่ออะไร กูงง เพื่ออะไร ได้อะไร ได้อะไร คำถามคือได้อะไร มึงได้อะไรมึงได้อะไรจากการทำแบบนี้ แล้วการที่มึงไปปกป้องนายกด้วยการที่มึง ไปใส่ร้ายใส่ความคนอื่นในเรื่องส่วนตัวของเขาเนี่ยมึงฉลาดหรือมึงโง่กูถามมึงสิ เวลาที่มึงถูกฟ้องมาเนี่ยใครช่วยคุ้มกะลาหัวให้มึงหรือมึงคิดว่ามีคนช่วยคุ้มกะลาหัวให้มึงมึงก็มึงก็เลือกเอากูไม่ได้วอรี่กับมึงหรอก พฤติกรรมมึงเนี่ยจนทนายส่วนตัวมึงถอนตัวไปเนี่ย มึงยังไม่รู้จากพฤติกรรมตัวเองอีก การที่มึงการ defend ในเรื่องที่เป็นเรื่องสาธารณะถ้ามึงคิดว่ากูใส่ร้ายนายกรัฐมนตรีหรือนายกรัฐมนตรีคิดว่ากูใส่ร้ายเขาเขาก็สามารถที่จะแจ้งความกูก็ยังได้เลย <coughs> มันมีที่ไหนว่าปกป้องนายกรัฐมนตรีด้วยการมา ใส่ร้ายใส่ความคนอื่นในเรื่องส่วนตัว อันนี้คือวิธีการของมึงเหรอกูงง กูงง มันยังอยู่มันไม่ได้หายไปหรอกนี่มันยังอยู่ มันยังอยู่เนี่ย <coughs> มันไหนวะ นี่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  มันยังอยู่มันไปที่ไหนล่ะไอ้อ้วนเนี่ย เนี่ย มันไปที่ไหนล่ะ มันบอกมันจะแดกถั่วดำดิฉันก็เลยถามมันว่ามึงจะมึงจะแดกจริงไหมกูจะทำขายแล้วกูส่งไปให้ มึงจะแดกก็ทักแชทมากูทำได้ ถั่วเขียวถั่วดำมันทำยากที่ไหนล่ะ <coughs> มึงไม่ต้องกลัวมึงพิมพ์ไปเลยกูขอแค่มึงแมนแมนแค่ว่าถ้ามึงว่ากูไว้มาเจ้ามารศาสนาหรือเอ่ยชื่อกูสักคำเดียวก็พอ มึงไม่ต้องมึงไม่ต้องพูดว่าไปแจ้งสิกูแจ้งแน่นอนค่ะ ไม่ต้องใช้คำว่าไปแจ้งสิ ไม่ต้องใช้คำว่าไปแจ้งสิ เพราะว่ากูแจ้งแน่นอน มึงยืนยันหรือเปล่าล่ะว่ามึงหมายถึงกูยืนยันนะสิยืนยันข้อเท็จจริงมาพิมพ์พิมพ์มาว่ายืนยันว่าหมายถึงกู กูจะได้แคป พิมพ์ขึ้นมาว่ายืนยันว่าหมายถึงกูพิมพ์มาเลยตอนนี้เลย พิมพ์พิมพ์ขึ้นมา เดี๋ยวกูเอาตะกร้าขายของลงก่อนเพื่อมึงโดยเฉพาะเลยเนี่ย เดี๋ยวตะกร้ากูจะหายไปอีก ทุกคนช่วยดูข้อความมันด้วยนะ ทุกคนรบกวนช่วยดูข้อความมันให้ดิฉันด้วยและแคปให้ดิฉันด้วย <coughs> ยืนยันข้อเท็จจริงมา ว่าหมายถึงกู พิมพ์มา ทุกคนมันพิมพ์หรือยังพิมพ์แล้วช่วยแคปให้ฉันด้วย บางทีข้อความมันรันเร็ว <coughs> ไม่ได้ไม่ให้ค่ามันหรอกเราอยู่ของเราขายของเนี่ยไม่ใช่ว่าให้ค่าแต่มันมันใช่ปะล่ะคนขายของจะเข้ามาป่วนคนอื่นเขาทำมาหากินมันก็ทำมาหากินน่ะ ถ้าอยู่ดีมันขายของอยู่แล้วมีคนเข้าไปป่วนมันคิดว่ามันชอบปะล่ะก็ไม่มีใครชอบหรอกดิฉันก็ไม่ไม่ได้อะไรกับมันไม่ได้อีนางขังขอบ ก็มันยังตามมาดูมันดิ ดิฉันก็นั่งขายของของดิฉันอยู่ดีๆ <coughs> เห็นแล้วใช่ไหมเห็นแล้วใช่ไหม พี่พี่เมลินรบกวนแคปให้หน่อย รบกวนแคปให้หน่อยค่ะ แล้วส่งมาให้หน่อย รบกวนแคปให้หน่อยค่ะ <coughs> อืม นั่นแหละ อืม คิดถึงอาจารย์ ใครอ่ะ สวัสดีครับไม่ได้โกรธไม่ได้อะไรแต่ไม่เข้าใจ ไม่แค่ไม่เข้าใจเฉยๆ แค่นั้นแหละ อืม คนเยอะแล้วขายของ ต้องเอาตะกร้าขึ้นอีกใช่ไหมเนี่ย ต้องเอาตะกร้าขึ้นอีกใช่ไหมเนี่ย ตอนนี้ฉันอาจจะกล้าขึ้นอีกใช่ไหมเนี่ย เออเสียเวลาทำมาหากิน เสียเวลาที่จะทำมาหากินตะกร้ามาค่ะกดก่อนทุกคน กวนมีทอดมีทอดมีกวนมี กวนมีทอดมีค่ะอืมขายขายขายค่ะ กวนมีทอดมี กดตะกร้าค่ะเออกวนมีทอดมีค่ะ กดตะกร้ามาค่ะ สนใจกดตะกร้าค่ะ นี่อันนี้ทุเรียนกวน กินไปแล้วสองชิ้นค่ะเลยเหลืออีกสองชิ้นกินไปแล้วสองชิ้นเหลืออีกสองชิ้นค่ะมีสี่ชิ้นนะคะทุกคน ทุเรียนกวนบายแพรรี่ไพวัน ก่อนด่ามีหนึ่งเคพอด่าแล้วมีสองเคมันอย่างนี้แหละคนชอบสังคมไทยอ่ะ ใครทะเลาะกันนะมันชอบ ชอบเอ๊ะใครทะเลาะกัน ใครทะเลาะคนนี้คนนี้ทะเลาะคนนั้น กดตะกร้า กดตะกร้ามาค่ะ กดตะกร้ามาค่ะกดตะกร้ามาค่ะ อืมกดตะกร้ามาค่ะ พี่แพรรี่ทำยังไงให้กล้าไลฟ์ขายของแบบนี้มันต้องเป็นความชอบด้วยนะคะ มันต้องเป็นความชอบด้วย มันต้องเป็นความชอบ คือคุณก็ต้องชอบที่จะเป็นเป็นแม่ค้าเป็นถ้าคุณเป็นผู้ชายก็เป็นพ่อค้าเป็นผู้หญิงก็เป็นแม่ค้า ต้องชอบขายของต้องสนุกกับการได้ขายของ มันต้องสนุกกับการได้ขายของ ไม่หมิ่นเงินน้อยไม่คอยวาสนา อืม ชอบพูดชอบคุยจริงๆขายของอ่ะเป็นเรื่องรองมากเลยเรื่องหลักก็คือคุณต้องเป็นคนแบบชอบคุย ชอบพูดชอบคุยเป็นคนคุยสนุก สร้างช่องก่อนมี character ส่วนตัวคุณถึงจะขายของได้นะ อืมเพราะว่าต่อให้คุณชอบขายของแต่ถ้ามันไม่มีคนตามไม่มีคนดูมันก็ขายไม่ได้อีก คุณจิ๊บกดตะกร้าเลยคุณจิ๊บช่วยหนูหน่อยกดตะกร้า คุณกิคุณจิ๊บกดตะกร้าช่วยหนูหน่อยกวนมีทอดมีค่ะ กวนมีทอดมีกดตะกร้ามาเลย กวนมีทอดมีกดตะกร้ามาเลยค่ะสี่ชิ้นช่ำๆ กดไปเลย สี่ชิ้นช่ำๆเออ พาราอยู่ในตะกร้าเลยนะคะพาราอยู่ในตะกร้าทำถั่วกวนมั่งสิ อืม สนใจกดตะกร้าเลยค่ะ ฟิตไดหมดแล้วค่ะขายดีมากเลยหมดไปแล้วค่ะทุเรียนฟิตไดหมดไปแล้วนะคะ เหลือกับกวนแล้วก็เหลือแต่กวนแล้วก็เหลือแต่ทอดสนใจกดตะกร้าและชำระเงินได้เลย
แม่แม่ต้องส่งเลยละ
เอาเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเผื่อไม่รู้ไอ้แม่ไม่น่าจะไม่ทันแล้วมั้งวันนี้มันสองโมงครึ่งแล้วอะ ชำเบาหวานชำอิสลามทานได้อิสลามทานได้ไป ช่วยหน่อย หนึ่งพันเก้าร้อย คนฝากกดติดตามช่องนี้ด้วยนะคะเป็นช่องโมเป็นช่องใหม่ เป็นช่องใหม่ค่ะฝากกดติดตามด้วย แวะมาดูบ่ายๆมันง่วงกดตะกร้าแล้วหายง่วงเลยค่ะ กดตะกร้าสี่สิบคนได้ซื้อสินค้าจากไลน์นี้ขอบคุณค่ะ ตายแม่ฝนจะตกแล้วนะเนี่ยลมมาแล้ว ทุกคนช่วยกดตะกร้าหน่อยแม่ค้าจะเก็บร้านแล้วฝนมาแล้วค่ะ <laughs> ฝนมา ฝนมาแล้วค่ะจะจะไปหลบฝนแล้ว ที่จันทร์ฝนกำลังจะตกอีกแล้วนะคะ ที่จันทร์ฝนกำลังจะตกอีกแล้วค่ะ ไป จำหน่ายแล้วห้าสิบสามคน ไม่ไปหาพี่หนุ่มเหรอคะไปมาเมื่อวานแล้วค่ะ Happy Birthday ไปแล้ว Happy Birthday ไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ สนใจกดตะกร้าได้เลยค่ะสนใจกดตะกร้าและชำระเงิน เอฟ ซี แพรรี่กับฟอร์ดค่ะสั่งแล้วค่ะขอบคุณเจ๊ตู่ค่ะ สนใจต้องทำยังไงระยองก็ฝนกำลังจะตก ระยองแดดอ้าวมีคนนึงบอกว่าระยองกำลังฝนจะตกแต่อีกคนนึงบอกว่าระยองแดดเปรี้ยงเลยคืออะไรเนี่ย ฮะอยู่จังหวัดเดียวกันอยู่จังหวัดเดียวกันจริงหรือเปล่าคะเนี่ยอยู่จังหวัดเดียวกันจริงปะเนี่ย อืม สนใจกดตะกร้าและชำระเงินได้เลยจ้า สนใจกดตะกร้าและชำระเงินได้เลยสมุทรปราการก็กำลังตกค่ะขอบคุณค่ะ แม่กดตะกร้าเลยตอนนี้สี่สิบบ้านแล้วเดี๋ยวก่อน สี่สิบบ้านแล้วแม่ปะ พันห้าร้อยคนสั่งแล้วคุยได้นะคะไม่ใช่ว่าอยากจะขายของ <laughs> แต่คุยอะไรที่มันเป็นเรื่องที่อยากคุยนะอยากคุยเหมือนที่ดิฉันคุยกับไอ้เคเมื่อกี้นะเอาเอาเรื่องที่มันคุยแล้วมันแบบ มันไม่ต้องให้อารมณ์เสียไม่อยากอารมณ์เสียอยากขายของ <laughs> คุยคุยเรื่องธรรมะธรรมโมอะไรก็คุยคุยไป คุยเรื่องแก้ปัญหาความทุกข์ความเทิกอะไรเอาเอาไป อืม กวนมีทอดมีนะคะกดตะกร้าเลยค่ะห้าสิบห้าบ้านแล้ว ห้าสิบห้าบ้านแล้วสุรินทร์มาเหมือนพายุเลยเพิ่งหยุดค่ะ ดีค่ะคุณแพรรี่สวัสดีค่ะแม่แอดลี่รีวิวจริงใจ เอฟ ซี ภูเก็ต มหาไพวันแนะนำเรียนบาลีให้ด้วยเรียนอย่างไรจะสอบได้ปทสาม ทำข้างบ้านเสร็จหรือยังเนี่ยวันนี้รถวันนี้รถวิ่งอ่าอะไรนะรถรถวิ่งเอาลูกลังมาเทแต่ว่าเหมือนฝนจะตกเนี่ยภาวนาอย่าให้ฝนตกเลย เพราะว่าถ้าฝนตกจะต้องหยุดวิ่งอีก มันก็จะไม่เสร็จ มันก็จะไม่เสร็จค่ะมันจะไม่เสร็จ พัทยาแดดแรงรอทานทุเรียนกวนติดตามมานานแล้วค่ะคุณแพรรี่น่ารักดี สวัสดี หนึ่งพันสี่ร้อย ท่านนะคะสวัสดีค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย ท่านสวัสดีค่ะ อืมห้าสิบห้าคนห้าสิบห้าคนขออีกห้าขออีกห้าบ้านค่ะเงินหายากค่ะเมื่อก่อนทำงานได้วันละพันถึงพันห้าตอนนี้ห้าร้อยหา ไปสามวันแต่ก่อนทำงานอะไรคะพี่แต่ก่อนทำงานอะไรคะ แต่ก่อนทำงานอะไรคะ แต่ยุคนี้ลำบากจริงนะคะทุกคนลำบากจริงหมายถึงว่าค่าครองชีพมันสูงขึ้นเนาะ ค่าครองชีพมันสูงขึ้นรายได้มันเท่าเดิม ที่จริงแบบถ้ารายได้มันอาจจะรายได้ประเด็นคือรายได้มันเท่าเดิมแต่ค่าครองชีพมันสูง อ๋อถ้าทำผมไม่แปลกใจเลยถ้าทำผมไม่แปลกใจเลยค่ะเพราะว่ามันมันก็เหมือนว่าคนเขาก็ save อะนะ มันเหมือนว่าคนเขา save ไง คน save อะไรที่มันเป็นแบบไอ้ที่เขาประหยัดได้เขาก็ประหยัด ทำผมทำความสวยอะไรแบบนี้ถามว่าคนอยากสวยอยากงามไหมอยากสวยถ้าเขามีเงินเขาก็อยากทำผมทำเล็บทำหน้าใช่ไหมคะแต่ว่ามันเหมือนเขาก็แบบว่าอ่ะส่วนเกินประหยัดเงินไว้ก่อน ไว้ใช้จ่ายค่าอื่นๆเอาไว้กินเอาไว้ค่าน้ำค่าไฟค่าอะไร ความสวยความงามมันอยู่อันดับท้ายๆนะคนมันจะสวยจะงามได้ต่อเมื่อมันมีเงิน มันมีเงินนะ ใช่ไหมอ้าวอยู่ดีๆฝนตก ฝนตกแดดออก ทุกคนดู ฝนตกแดดออก ดู แดดออกเปรี้ยงๆเลยแต่ฝนตกดู ดูดิ งงมาก ที่วัดสมเด็จก็เงียบค่ะทุเรียนทอดกิโลเท่าไหร่ขายตามราคาตามถุงนี้เลยค่ะไม่ได้ขายตามกิโลนะพี่นะ ฝนตกแดดออกค่ะแต่ถ้าตกอย่างเงี้ยแป๊บเดียวฟ้าฟ้าโล่งมาก หยุดละ หยุดแล้วค่ะ <laughs> หยุดละทุกคนดูไม่ได้โกหกนะฝนตกแดดออก นี่ ฝนตกแดดออกดูสิ เนี่ยแดดเปรี้ยงเลย แดดเปรี้ยงเลย ฝนตกแดดออกงงมาก ฝนตกแดดออก เออ คืออะไร ฝนตกแดดออก คืนนี้มีสิทธิ์จะแบบลงแรง ที่ตราดก็ตก วันนี้วันเกิดพี่หนุ่มทำไมเมื่อวานยังผมยาวอยู่อ๋อดิฉันมีมีมีสองร่างค่ะ มีเงินทำอะไรก็ได้ค่ะอยากสวยก็สวยถ้าไม่มีลำบากแน่ใช่ค่ะ แต่ว่าชีวิตที่ดีจริงๆคือชีวิตที่เราพึ่งพาตัวเองได้นะคะทุกคน ชีวิตที่ดีจริงๆคือชีวิตที่เรา พึ่งพาตัวเองได้ มีรายได้หลายทางเท่าที่มันจะพอมีได้มีเงินออม นั่นแหละ แต่โลกทุนนิยมมันมันทำให้เราแข่งขันไง โลกทุนนิยมมันสอนให้เราแข่งขันคนที่ มีทางเลือกน้อยก็ถูกต้อนให้ ให้ต้องมีวิถีชีวิตที่มันเลือกไม่ได้ ต้องทำงานที่ตัวเองเลือกไม่ได้ที่มันไม่ค่อยจะแฟร์ นะต้องทำเป็นแรงงานที่ ไม่สามารถกำหนด ค่า ค่าแรงตัวเองได้ วันหยุดพักก็กำหนดเองไม่ได้มีวิถีชีวิตที่มันแบบ มันไม่มีทางเลือกอ่ะ มันไม่มีทางเลือก นั่นแหละ คนทุกวันนี้ก็เลยเหมือนแบบหลายคนก็เลยแบบเหมือน ใช้ชีวิตไปวันๆน่ะ เข้าใจ feeling ไหม คนจำนวนไม่น้อยทุกวันนี้ก็เลยแบบเหมือนใช้ชีวิตไปวันๆเพราะเขารู้สึกว่า ดิ้นรนไปก็แค่นั้นน่ะชีวิตเหมือนเดิม ชีวิตมันเหมือนเดิมมันเหมือนแบบวนลูปอ่ะ ตื่นเช้าขึ้นมาไปทำงาน ทำงานกลับมานอนพักนอนพักกลับตื่นเช้ามาไปทำงานสิ้นเดือนมา เงินแทบไม่เหลือเก็บเลย เพราะว่ามันไม่พอ มันไม่พอ อาชีพที่ทำอาชีพที่ทำมันพอแค่ให้อยู่รอดได้ไปเดือนเดือนวันวันหนึ่ง มันไม่มีเงินออมพอมันไม่มีเงินออมปุ๊บคนเรามันก็ไม่มี passion ที่จะทำอะไร ที่เขาบอกไงที่มันมีงานวิจัยที่บอกว่าคนรุ่นใหม่หมด passion น่ะ เด็กรุ่นใหม่ที่เรียนจบมหาลัยไป ออกจากมหาลัยไปไปทำงานไปอะไร ไม่มี passion ไม่มีแรงบันดาลใจที่อยากจะทำอะไร เพราะมันเป็นแบบนี้แหละ เออ มันไม่มี passion เพราะว่ามันไม่มีคนเราพอมันไม่มีทรัพย์สินไม่มีเงินออมอ่ะมันก็ทำอะไรไม่ได้ มันก็ทำอะไรไม่ได้มันก็ไม่มี passion อยากทำอะไร มันก็ใช้ชีวิตแบบเหมือนรู้สึกว่าชีวิตทำไมไม่ค่อยเหมือนดูเหมือนรู้สึกไม่ค่อยมีคุณค่าเลยวะ <laughs> ไม่มีคุณค่าเลยอ่ะ ทำงานไปวันๆอย่างเงี้ย ทำงานไปวันๆ สวัสดี หนึ่งพันห้าร้อย ท่านค่ะกดตะกร้าด้วยค่ะห้าสิบแปดแล้วอีกสองบ้านค่ะ จริงค่ะเงินหายาก ใช่เลยใช้ชีวิตซ้ำๆเดิมๆใช่ใช่เลยใช้ชีวิตซ้ำๆเดิมๆทุกวันคิดจะทำอะไร คิดจะทำอะไรก็กลัวจะไม่คุ้มใช่นั่นแหละ นั่นแหละมันก็เลยแบบไม่มี passion ไม่มีแบบ ความรู้สึกว่าอยากจะเป็นหรืออยากจะทำอะไร สวัสดีค่ะ สวัสดี หนึ่งพันหกร้อย ท่านนะคะ สวัสดี หนึ่งพันหกร้อย ท่านค่ะ สนใจกดตะกร้าให้ด้วยนะจ๊ะ สนใจกดตะกร้าให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ กดตะกร้าให้ด้วยนะคะ กวนมีทอดมีฟิตฟิตได้หมด กวนมีทอดมีแต่ฟิตได้หมด อุดหนุนด้วยค่ะ สั่งทุเรียนถุงเล็ก สั่งทุเรียนถุงเล็กแล้วนะคะ มาลองก่อนค่ะ เพิ่งเคยกินครั้งแรกไม่เป็นไรค่ะ พี่เดี๋ยวพี่อร่อยพี่สั่งอีก สั่งไปแล้วสองถุงขอบพระคุณค่ะ เดี๋ยวพี่อร่อยหกสิบบ้านแล้วขอบคุณค่ะ หกสิบบ้านแล้วแม่ขอบคุณค่ะไปพันเจ็ดแล้วขอบคุณค่ะ กดเลยค่ะแม่หกสิบบ้านแล้วตอนนี้ หกสิบบ้านแล้วเนี่ยป๊อปป๊อปแป๊บแป๊บป๊อปป๊อปแป๊บแป๊บ อ่ะทุกคนลองคิดดูขนาดดิฉันนะดิฉันยังต้องมานั่งอย่างเงี้ยอ่ะนั่งขายของเลยเนี่ย ตื่นมาก็ยังต้องมานั่งขายของยังมานั่งทำอะไร เราใช้ชีวิตไปวันๆรอแบบให้เงินมันลอยมาหามันไม่มีทางนะคะ ไม่มี ถ้าขี้เกียจคือจบเลย ขี้เกียจคือจบเลย นะคะ กินบุญเก่าไม่ได้ ใช้ชีวิตแบบกินบุญเก่าไม่ได้ คือใช้ชีวิตโดยแบบเอาเงินเก็บออกมาใช้ เอาเงินเก็บออกมาใช้ตายแน่นอน ไม่เหลือ ไม่เหลือ ไม่รอด สวัสดี หนึ่งพันแปดร้อย คนค่ะ ที่ถืออยู่เป็นสี่ชิ้นนะคะ สี่ชิ้นสองร้อยกรัมค่ะ สองร้อยห้าสิบบาท กดตะกร้าได้เลย หกสิบเอ็ดบ้านแล้วขอบพระคุณค่ะ หกสิบเอ็ดบ้านแล้วค่ะแม่ หกสิบเอ็ดบ้านแล้วค่ะ สวัสดี หนึ่งพันแปดร้อย ท่านนะคะ สวัสดีค่ะ กดตะกร้าให้หนูหน่อย กวนมีทอดมี ชื่นชมความเก่งมากครับ สึกมาตั้งตัวได้เลย ไม่ใช่ตั้งได้เลยนะพี่เอาตรงๆ เอาตรงๆ ถ้าใคร ถ้าใครตามไทม์ไลน์ดิฉันดีๆอ่ะ ไม่ใช่ว่าสึกมาแล้วตั้งตัวได้เลย ไม่ใช่ได้ ไม่ได้